Lesasha ไดร์จัดแต่งทรงผม Wonder ทรี in วัน รุ่น แอล เอส หนึ่งสองสี่เก้า อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมแบบ All in one เป่าผมแห้งได้ทันใจไม่ทำร้ายเส้นผม ใช้ทั้งเป่าผมแห้งหลังสระ ยืดผมให้ตรงสวย ยกโคนสร้างวอลลุ่มดูมีน้ำหนัก และม้วนลอนปลายผมให้สวยเด้ง สามารถเนรมิตทรงผมได้หลากหลาย ปรับอุณหภูมิ สอง ระดับ พร้อมลมเย็น ช่วยเป่าล็อกทรงผมให้อยู่ได้อย่างยาวนาน ช็อปสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ที่คุณไว้วางใจด้วยราคาที่คุณชื่นชอบได้แล้ววันนี้ที่ ShopAt ทเวนตี้โฟร์